สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผักทอผู้เฒ่า ก็ต้อง มานั่งหลบแดดนะครับ นั่งหลบแดดก็ได้มั่งมองดู ครับ ดู อะไรที่เขาว่าร้ายๆมักจะมีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่เสมอนะครับ ในขณะเดียวกันในทางกลับกัน อะไรที่เราดูว่าสวยงาม ก็มักจะมีสิ่ง ชั่วร้ายแล้วก็สิ่งไม่ดีซ่อนอยู่เสมอ อย่างเช่นผักตบใน อ่างน้ำ อยู่นี้นะครับ เห็นมันเป็นวัชพืช ที่สร้างความลำบากสร้างความเสียหายให้แก่ลำน้ำแม่น้ำลำคลองตามห้วยหนองคลองบึง ครับแต่มันก็มีดอกที่สวยงาม นะครับ ที่มัน ซ่อนอยู่ ในความไม่ดีของมันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับที่เรามองดูสิ่งต่างๆเห็นว่าสวยงาม มันก็มีมักจะมีสิ่งไม่ดี หรือว่าสิ่งไม่งาม ซ่อนอยู่ ด้วยเหมือนกันนะครับ วันนี้หน้าหนาว แต่ว่าแดดก็แรงผู้เฒ่าก็ต้อง นั่ง พักแดดก่อนครับหลบแดด พักเอาแรงครับ พักเอาแรงนั่งอยู่ดูนก ดูน้ำดูปลา ก็ตามประสา ครับตามประสา ก็ ในวัยเกษียณแล้วนะ ผักต่อผู้เฒ่าก็ ทำได้เท่าที่กำลังจะทำนะครับแต่เพื่อให้ ร่างกาย มีการออกกำลังกายมั่ง นะครับก็อยู่ในสวนหลังบ้านบรรยากาศชิลๆสบายๆ นะครับ ก็นั่ง หลบแดดอยู่ ก็ คนในวัยเกษียณ ระวัง เข้าสู่วัยผู้สูงอายุ อย่างผักทอผู้เฒ่า ในสมาชิกหลายๆท่านก็อายุมากแล้วก็ แดดๆแบบนี้ก็ต้อง นั่งหลบแดดนะครับถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวอากาศ ก็ ค่อนข้างที่จะร้อนอยู่ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วในทุกวันนี้ ครับ ก็ต้องนั่งหลบแดดในหน้าหนาวกันมั่งล่ะครับ ดูชีวิต อยู่บ้านนอกของประเทศไทยนะครับในส่วนหนึ่ง ของภาคอีสานของเรา ครับก็ คงจะได้อยู่ประมาณนี้พักผ่อนนะครับ เอาเท่าที่แรงทำได้นะครับ นั่งดูนก ดูปลา ดูดอกไม้ ดูสายน้ำที่ไหล ครับเราก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง ถึงจะไม่มีเงินทองมากมายนัก เราก็ไม่อยากร่ำอยากรวยเอาพออยู่พอกิน ไม่เดือดร้อนก็คง อยู่ประมาณนี้นะครับและพักผ่อน ตามประสา คนเข้าสู่วัยสูงวัยนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ